อันนี้เป็นถือว่าเป็นคลิปตอบคำถามแล้วกันว่าเล่มมีไหมทะเบียนมีไหมชุดโอนมีไหมพวกมึงแหกตากันดูเพื่อนๆนี่กูเอามาให้มึงแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แต่ขออนุญาตไม่เห็นลงเห็นเลขหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันน่าเกลียด รู้ไหมทำไมพี่ถึงไม่อยากให้เห็นเลข เดาซิเดา
เพราะว่ากลัวไปซื้อหวยกัน
ไม่ใช่ ให้เดาอีกสองทีว่าทำไมพี่ถึงไม่อยากให้เห็นเลข จริงๆแล้วเห็นเลขมันไม่เป็นไรหรอกแต่พี่ไม่อยากให้เห็นเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะอะไรไหม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าคนที่มันยังไม่ได้เล่นมันจะโทรมาด่าพี่ ตามคิวนะเพื่อนๆตามคิวไอเนี้ยเรากำหนดเขาไม่ได้พวกเอกสารอะไรพวกนี้เรากำหนดเขาไม่ได้มันเป็นเรื่องของลานประมูลเป็นเรื่องของไฟแนนซ์เป็นเรื่องของที่เขาจะยึดมาเรากำหนดเขาไม่ได้ไม่ใช่เรากำหนดเขาไม่ได้เราบังคับเขาไม่ได้นะมันเป็นกฎเป็นเกมของเขาเราก็ทำตามกฎทำเกมของเขาแต่ว่าที่เอามาให้โชว์เพื่อนๆดูนี่คือไม่ต้องห่วงเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ ไม่ต้องห่วงเพราะบริษัทเขาใหญ่โตบริษัทผู้ชายวาก็กำลังใหญ่โตนะ ถูกต้องถูกต้องทุกประการอันนี้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะ
ยังไม่หมดนะเนี่ยยังมี
พอชอบโชว์พอแค่นี้ก็พอแล้วทะเบียนมีเล่มมีนะเพื่อนๆเอกสารตรงนะโอเคประมาณนี้